นี้เราก็มาสอยผมกันนะโกกแล้วเรียบร้อยไม่เอาลากไฟนะ
ไม่เอา
ไม่เอาเอาเรียบๆลูกค้าแบบเรียบๆไม่เอาลากไฟ ยาวไวใช่ไหม ยาวไววันนี้ลูกค้าสั่งสั้นๆหน่อยยาวไวค่ะ
อย่าเอาไว้
เปิดจอนเลยฮะ ไม่งั้นเราก็ต้องเหน็บอยู่นั่นแหละ เปิดจอนไปเลยแล้วก็เปิดข้างนะ สีผมติดผมงอกมากดีมาก เวลาโกรธเราทุกยี่ห้อทุกสี ให้ติดผมงอกก็ ใส่สีดำไปด้วย เศษเศษหนึ่งส่วน สี่ของหลอดนะ ทำให้ผมติดทนนาน ที่เราโกกตัวนี้ก็ใส่สี น้ำตาลแดงประกายม่วงสีม่วงคล้ำ แล้วก็สีดำ ก็ออกมาสวย โอเคให้สวยเลยแค่นี้ เดี๋ยวเราก็จะมาไดกันนะคะ ไดเซ็ต เก็บจุดเรียบร้อย อันนี้เราก็เซ็ตแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อย ไดก่อน สเปรย์ฉีดหวีหน่อยหนึ่ง แล้วก็หวีเสยเลยนี่ สวยแล้วไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สุภาพบุรุษมาไว ก็เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคน ทรงผมนั่นๆนี่
นี่ค่ะเจนานัดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สองร้อยก็สวยได้